บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
อัปเดตตารางการจ่ายเงินในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผ่านสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการจ่ายเงินวงเงินอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารค่ะผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐติดตามกันเลยค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะวันนี้อัปเดตตารางการจ่ายเงินสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชนเรามาเริ่มที่กลุ่มแรกนะคะนั่นก็คือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในส่วนของกลุ่มที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนในวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้วงเงินที่ท่านจะได้รับสิทธิ์นะคะแล้วก็สามารถรูดผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐในการใช้จ่ายได้วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสามร้อยบาทค่าก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทนานสามเดือนแล้วก็ค่ารถโดยสารประจำทางเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะฝากประชาสัมพันธ์ถึงบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้ใดที่ได้รับสิทธิ์นะคะและยังไม่เคยลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการรับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟนะคะสามารถลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ของการประปาส่วนภูมิภาคแล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ค่ะคุณผู้ชมซึ่งสิทธิ์ในการช่วยเหลือนะคะค่าไฟฟ้าค่ะไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนค่าน้ำไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนยังคงมีเวลาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะคะและที่สำคัญค่ะในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเพิ่มค่ะสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนจะมีการจ่ายเงินเพิ่มให้อีกสองร้อยบาทนะคะคุณผู้ชมที่ยี่สิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะตรงกับวันศุกร์ค่ะนี่คือสวัสดิการในส่วนของบัตรคนจนที่จะมีการจ่ายเงินในเดือนกันยายนค่ะคุณผู้ชมส่วนกลุ่มที่สองที่จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือสวัสดิการจากทางภาครัฐด้วยเช่นกันนั่นก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะในสามกลุ่มนี้ในเดือนกันยายนจะได้รับสิทธิ์ในวันที่สิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันไดในการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเหมือนเดิม หกสิบ ปีถึงหกสิบเก้า ปีรับอยู่ที่หกร้อยบาท เจ็ดสิบ ปีถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่เจ็ดร้อยบาท แปดสิบ ปีถึงแปดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่แปดร้อยบาท ปีขึ้นไปค่ะรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเพราะฉะนั้นนะคะในส่วนของการรับเงินจะโอนตรงในวันที่สิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะตามมาด้วยเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะหกร้อยบาทโอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครองที่ได้รับสิทธิ์เลยก็จะมีการจ่ายเงินในวันที่สิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยเช่นกันแล้วก็เงินเบี้ยผู้พิการค่ะในวันที่สิบกันยายนนี้ก็จะได้รับสิทธิ์ในการเติมเงินด้วยเช่นกันผู้พิการแบ่งออกเป็นสองกลุ่มอายุต่ำกว่าสิบแปดปีรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทอายุสิบแปดปีขึ้นไปรับอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะคุณผู้ชมส่วนการจ่ายเงินพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศเนื่องจากว่านะคะวันที่สิบห้ากันยายนตรงกับวันอาทิตย์จึงเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นค่ะสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลื่อนจ่ายมาเป็นวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยวงเงินโอนตรงเข้าบัญชีให้นะคะ อยู่ที่ สองพัน บาทค่ะคุณผู้ชม รอตรวจสอบเช็คสิทธิ์การจ่ายเงินเลยนะคะใครที่จะได้รับการจ่ายเงินก็คือเงินสงเคราะห์บุตรค่ะของกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า เดือนกันยายนนี้นะคะ จะได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินเข้าบัญชีให้ต่อบุตรหนึ่งคนนะคะข่าวละไม่เกิน สาม คนสูงสุดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาท แล้วก็ท่านที่อยู่ในส่วนของคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงมือใหม่ต้องส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนหรือว่า สามสิบหก งวดนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งการจ่ายเงินนะคะ เงินสงเคราะห์บุตรในครั้งนี้จะโอนตรงเข้าบัญชีให้และให้ในเดือนกันยายนตรงกับวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นี่คือตารางการจ่ายเงินของเดือนกันยายนทั้งหมดนะคะ ที่จะได้รับสวัสดิการไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนผู้สูงอายุผู้พิการนะคะ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเงินสงเคราะห์บุตรในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า รวมไปถึงอสมและสสทั่วประเทศ คลิปนี้หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี